ยูทูบ ช่อง มัชฌิมาแชนแนล ภูมิใจเสนอ เรื่อง สัตว์เดรัจฉาน เสียงอ่านโดย วิทเดิม สตูดิโอ ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย มิได้จบ บ้างไปสู่ ปรภพ จบที่ไหน แล้วแต่บุญ แล้วแต่กรรม ชักนำไป สู่โลกใหม่ โอ้ชีวิต อนิจจัง บ้างนรก บ้างก็สัตว์เดรัจฉาน คงอีกนาน เป็นมนุษย์ สุดวิสัย หลายล้าน ล้านปี กว่าจะถึง ซึ่งเส้นชัย เกิดศาสดา พระองค์ใหม่ ถึงได้เป็น ขอกราบสวัสดี มิตรรักนักชม นักฟังทุกท่าน ที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง มัชฌิมาแชนแนล ครับ อันว่าสัตว์เดรัจฉาน กับมนุษย์นั้น แตกต่างกัน เพียงแค่สภาพร่างกาย เท่านั้น แต่จิตวิญญาณ คืออันเดียวกัน บางภพ บางชาติ สัตว์เดรัจฉาน กลับเกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์ กลับเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉาน สับเปลี่ยน วนเวียนกันไป ตามบุญที่ชักนำ ตามกรรม ที่แต่ง เติม จากเหตุที่สร้างการเอาไว้ ของแต่ละภพ แต่ละชาติ มนุษย์ ถ้าหากไปสร้างเวร สร้างกรรมเอาไว้ กับสัตว์มากๆการถือกำเนิด ของชาติต่อไป คงจะหลีกหนี ไม่พ้น อัตภาพ ของความเป็นสัตว์ นั้นๆการวนเวียน เปลี่ยนแปลง ของธรรมชาติ ย่อมเป็นไป เช่นนั้นเอง พระพุทธองค์ เรียกกฎของธรรมชาติ เหล่านั้นว่า กฎแห่งกรรม หรือวัฏจักร หรือวัฏสงสาร นั่นเอง ผู้ใด ชอบเลี้ยง สัตว์เลี้ยง หมูหมา กาไก่ หรือแมวก็ตาม และรักหวงแหน สัตว์เหล่านั้น เอามากๆเอาจิตไปพัวพัน กับบรรดา สัตว์เหล่านั้น หากกายเรา เกิดแตกดับลง ในขณะที่ จิตของเรา อาลัยอาวรณ์ กับสัตว์เหล่านั้นอยู่ เมื่อเราขาดใจตาย เราก็ จะได้อัตภาพ เป็นสัตว์นั้น ทันที บ้างก็จะไป เกิดเป็นลูก เป็นหลาน ของสัตว์เหล่านั้น หรือไปเกิดกับสัตว์ ที่อยู่ใกล้เคียง กับสัตว์ ที่เราหวงหา อาทรอยู่ นั่นเอง นี่คือ กฎของธรรมชาติ หรือกฎแห่งกรรม ที่ใครๆไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ อันที่จริงแล้ว ตัวของเรานั้นแหละ ที่เป็น ผู้สร้างภพภูมิ เหล่านั้น ขึ้นมาเอง ด้วยกันทั้งนั้น มนุษย์ เมื่อสร้างกรรม อันใดเอาไว้ มากๆแล้ว ผลของกรรม อันนั้นแหละ ที่จะนำพา อัตภาพ แห่งการเกิดชาติ หรือภพภูมิ นั้นๆมาสู่ตน ชาวประมง ก็จะต้องหากุ้งหอย ปูปลา อยู่เนืองนิด หรือไม่ก็ เลี้ยงเอง ทำกันอยู่ทุกๆวัน จากเดือนเป็นปี จากปีเป็นสิบสิบปี ผลกรรม จากที่เรา อยู่กับมันทุกๆวัน จึงทำให้จิต ของเรา บันทึกความทรงจำจากการเลี้ยง การฆ่า สัตว์เหล่านั้น วันใดที่เรา จะขาดใจตาย และก่อนตายนั้น ถ้าจิตของเรา เกิดนึกเห็น ภาพของสัตว์นั้น และเราก็ ขาดใจตาย ชาติต่อไปของเรา ก็จะไม่พ้น ไปเกิดเป็นสัตว์ เหล่านั้น คนฆ่าไก่ ส่งตลาด ฆ่าวัว ฆ่าควาย ฆ่าสุกร เพื่อชำแหละเนื้อขาย ในโรงฆ่าสัตว์ ก็เช่นกัน ถ้าจิตสุดท้าย ของพวกเขา มีภาพของสัตว์ เหล่านั้น ปรากฏขึ้น และเขาก็ ขาดใจตาย อัตภาพ ของเขา ก็คงไม่พ้น จะต้องไปเกิด เป็นสัตว์ เหล่านั้น เช่นกัน นี่คือกฎแห่งกรรม กฎแห่งธรรมชาติ ที่ตถาคต องค์สมเด็จ พระสัมมา สัมพุทธเจ้า ได้ค้นพบ กฎแห่งกรรม เหล่านี้ ด้วยพระองค์เอง ทำงานใดๆก็แล้วแต่ ถ้าหากบุคคล เหล่านั้น เป็นห่วงเป็นใย กับหน้าที่ การงาน ที่ทำอยู่ทุกวัน บุคคลเหล่านั้น เกิดเจ็บป่วยขึ้น หรืออาจจะต้องตาย เพราะการเจ็บป่วยนั้น จิตของเขา ยังกังวลอยู่ กับหน้าที่การงาน หากขาดใจตาย ในขณะนั้น เช่นกัน บุคคลเหล่านั้น จะต้องไปเกิดเป็น ตัวอะไร หรือสัตว์ใดๆก็ตาม ที่เกี่ยวข้อง กับการงานนั้นๆนี่คือ กฎแห่งกรรม หรือกฎของธรรมชาติ ที่ พระพุทธองค์ ได้ค้นพบ ในการตรัสรู้ ด้วยตัวของ พระองค์เอง บุคคลทำสิ่งใด อยู่เนืองนิด สิ่งเหล่านั้นแหละ ที่จะนำพา ภพชาติ มาสู่ตน แต่ทว่า ทุกอย่าง ทุกเรื่อง ที่กล่าวมาแล้วนั้น มีหนทาง ที่แก้ได้ทั้งหมด โดยที่ เราไม่ต้อง ไปแก้กรรม จากที่ใด เพราะผลของกรรมเหล่านั้น ตัวของเราเองนั้น ที่เป็นคนผูก เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวของเราเอง นั่นแหละ ที่จะแก้กรรม เหล่านั้นได้ ด้วยตัวของเราเอง ผลกรรม หรือกฎแห่งกรรมหรือกฎแห่งธรรมชาตินั้น เกิดขึ้นได้ มีอยู่สามทาง ดังนี้คือ หนึ่ง ทางกาย สอง ทางวาจา สาม ทางใจ หนึ่ง ผลกรรม ทางกาย มีอะไรบ้าง มาฟังกัน ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง การที่เรา ฆ่าสัตว์ ตัดชีวิต ทำชีวิต คน หรือสัตว์ ให้บกพร่อง หรือตายไป นี่คือ การสร้างผลกรรม ทางกาย หนึ่งจุดสอง ลักขโมยทรัพย์ ของผู้อื่น เอามาเป็น ของของตน นี่คือ การสร้างผลกรรม ทางกาย หนึ่งจุดสาม การล่วงละเมิด ผิดลูกเมีย ผู้อื่น โดยที่เขาเหล่านั้น ยังมีสามี มีภรรยา เป็นตัวตน อยู่แล้ว นี่คือ สร้างผลกรรม ทางกาย หนึ่งจุดสี่ การเสพสุรา หรือของมึนเมา อื่นๆที่ทำให้สติครั่นเครือน และขาดสติ เช่น ยาบ้า ยาไอ ยาอี สิ่งเสพติด อันใดก็ตาม ที่ให้โทษแก่ตนเอง และผู้อื่น นี้คือ ผลกรรม ทางกาย สอง ผลกรรมที่เกิดจาก วาจา มีอะไรบ้าง ไปฟังกัน ครับ สองจุดหนึ่ง การพูดโกหก ทำให้ผู้อื่น ต้องเสียทรัพย์สิน เสียชื่อเสียง เสียเกียรติยศ นี่คือการสร้างกรรม ทางวาจา สองจุดสอง พูดส่อเสียด หรือยุยง ให้ผู้อื่น แตกคอ แตกร้าว กันในวงเพื่อนฝูง หรือยุแยง ให้ครอบครัว ของผู้อื่น แตกแยกกัน นี้เป็น ผลกรรมทางวาจา สองจุดสาม พูดเพ้อเจ้อ คือพูดในสิ่งที่ ไม่มีมูลความเป็นจริง หรือ พูดเรื่อยเปื่อย ไม่มีสาระ ไม่มีแก่นสาร เหล่านี้ คือการสร้างกรรม ทางวาจา สาม ผลกรรม ที่เกิด จากทางใจ มีอะไรบ้าง ไปฟังกัน ครับ สามจุดหนึ่ง การที่เราคิดโน่น คิดนี่ คิดไป ในทางกุศลบ้าง ในทางอกุศลบ้าง เหล่านี้ เขาเรียกว่า สร้างกรรม ทางใจ เป็นต้น ผลของกรรม ที่เกิดจากกาย และวาจานั้น แก้ได้ด้วย การรักษา ศีลห้า อยู่เนืองเนือง ส่วนผลของ กรรมที่เกิด ทางใจนั้น แก้ได้ จากการ ฝึกอานาปานสติ หรือการทำสมาธิ นั่นเอง ขอจบคลิป เอาไว้ แต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตาม คลิปตอนต่อไป ในเรื่อง เปรตวิสัย เป็นคลิป อี พี สี่ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และเพื่อเป็นการ ไม่พลาด ในการรับชม ก่อนใครๆ ก่อนจากกัน ขอให้ท่านผู้ชม ผู้ฟัง มีความสุข กันทั่วหน้า คิดหวังสิ่งใด ถ้าเป็นไปในทาง ที่ถูก ที่ควร และไม่สร้างความเดือดร้อน ให้กับตนเอง และผู้อื่น ขอสิ่งเหล่านั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และ จงพลันสำเร็จ ทุกประการ เทอญ ขอกราบ สวัสดี